one ลุมพินี Meet Greet รถถังจิตรเมืองนนท์ศึก one ลุมพินี หกสิบแปด The Iron Man รถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ เตรียมออกโรงพบปะกระทบไหล่แฟนคลับทุกคนให้หายคิดถึงพร้อมแจกลายเซ็นด้วยตนเองในกิจกรรม Meet Greet ในศึกนัดยิ่งใหญ่ประจำไตรมาสสอง one ลุมพินี หกสิบแปด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ versus รถถังจิตรเมืองนนท์ รถถัง versus เดนิส สำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์เพิ่งเปิดฉากแลกเดือดกับเดนิส พูริส คู่ชกรุ่นใหญ่ใจถึงจากบอสเนียแคนาดาในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทอย่างสุดมันสมการรอคอยของแฟนๆ และสามารถชนะคะแนนเอกฉันท์ไปได้อย่างน่าประทับใจในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุด รถถังจิตรเมืองนนท์ที่ยังคงคิดถึงแฟนๆ ไม่หายขอเข้าประจำการแฟนคลับอย่างใกล้ชิดในกิจกรรม Meet Greet ที่จะจัดขึ้นก่อนการแข่งขันศึก one ลุมพินี หกสิบแปด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาที่หอเกียรติยศมวยไทยบริเวณชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานสนามมวยเวทีลุมพินี ไฮไลท์สำคัญภายในงานนอกจากแฟนๆ จะได้ร่วมถ่ายรูปและกระทบไหล่พูดคุยกับแชมป์โลกจอมแกร่งอย่างเป็นกันเองแล้วยังจะได้รับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของรถถังไปเก็บสะสมไว้เป็นของที่ระลึกสุดพิเศษอีกด้วยแต่งานนี้ใครมาถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนเพราะของที่ระลึกสุดพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดเท่านั้นเรียกได้ว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสำหรับผู้ซื้อบัตรเข้าชมศึกนัดยิ่งใหญ่ประจำไตรมาสสองครั้งนี้ สำหรับศึก one ลุมพินี หกสิบแปด คู่เอกนำรายการพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอลุ้นนั่งแท่นเจ้าบัลลังก์สองกติกาด้วยการข้ามสายมาชิงเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทที่ว่างโดยพบกับเจ้าของเข็มขัดเดิมโจนาธานดิเบลลานักสู้อิตาลีแคนาดาร่วมด้วยคู่มวยสุดเดือดจากนักสู้ระดับพระกาฬอีกมากมายรวมแล้วทั้งหมด สิบสอง คู่งานนี้ใครพลาดแล้วจะเสียใจ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถซื้อบัตรเข้าชมศึก one ลุมพินี หกสิบแปด ในสนามได้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot one dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางอประเทศ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ one dot com และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช